แจกเล็กน้อยแต่อันนั้นอันพานะ
มาดูย่าอาซิพา FC มาจากที่ไหนไม่รู้มารับประทานข้าวที่บ้านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชิ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชิกกอก โอ้ย ลืมไปเลย
ลืมอีหยังเนาะ
ลืมอันนั้น
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ร้อยมาลัยทำไมอะ
ฮะ
ร้อยมาลัยไว้
สวัสดีค่ะ
ยังไม่มี
คลิปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
FC มาจากไหนคะ มานั่งกินข้าวอยู่ย่าอาซินี่ ขอถามหน่อย
มาจาก
อายุ 60 ปีแล้วบ่
61
โอ้ย ข่อยคือเว้าถืกแท้
สุดยอดของความแข็งแรง
อือหือ ปีนภูเหล็กไฟได้ไหม
ฮะ
ปีนภูเหล็กไฟน่ะ
ขึ้นภูเหล็กไฟได้ แข็งแรงมากนะ
ถ้าปีนเนี่ยเราไปหยุดครึ่งทางนี่คงจะได้อยู่
กินข้าวมา
ได้อยู่เนาะ
แป๊บเดียวขอตอบลูกค้าแป๊บนึง
จ้า
ถามว่า
ตามสบายเลยค่ะ อ้าว ย่าอาชิพา FC รับประทานข้าว
มาค่ะ มากินข้าว
มาเด้อ มากินข้าวค่ะ
ทานข้าวนะคะ
ดื่มน้ำก่อน
แอดมินเบนก็รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ ท้องได้ 3 เดือนแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะป้ารอง ขอบคุณค่ะ
เป็นห่วงค่ะ หลานไพร่นี่แหละค่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ญาติพี่น้องกันทั้งนั้น แล้วจะไป โอ๊ย ยุง นี่ ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
เห็นแล้ว
มาทรมาน
เห็นไหม เห็นไหม
ในเมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า
มันเป็นยังไงบ้างมะขามเนี่ย
บ่แซ่บ มะขามฝนตกใส่บ่ เจ็บท้องเด้อ หาว่าบ่เตือนได้คุณยาย ไม่ได้อันนั้นดอกเนาะ เขาเอามาให้เนาะ
ไม่เอา เอามาตั้งไว้ตรงนี้ตั้งเมื่อคืนแล้ว ไม่เป็นไร
มันอยู่ข้างในเนาะ
จ้ะ
ฝนตกแต่ก่อน
ฝนตก แดดออก นกกระจอกเข้ารัง
เอาละ
ขึ้นมากินเลยเนี่ย กิน
เมื่อตื่นตี 3 อ่ะ ข้อยก็ไลฟ์สดตื่นตี 3
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบของหวานนะ ของหวานนี้
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
โห ตอนนี้อย่าถามเลย
50
ครบตั้งแต่มาเนี่ย ที่ไปกักตัว 2 อาทิตย์เนี่ย กินกับนอน
แต่ว่าอายุ 60 เขาไม่มีตีนกาคือเราด้วย
ไม่แก่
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 ผมเจ้าน่ะย้อมเอาบ่ เอาผมดำเลยจะสวย
ผมจริงๆ น่ะ สีน้ำตาล
เออ
ถ้ามันหงอกไง พอหงอก มันหงอก ทีนี้ก็ ถ้าเราย้อม
เอาสีน้ำตาลได้ไหม
ถ้าเราย้อมน่ะ เดี๋ยว
อันนี้ค่ะ
ไม่ถึงเดือนมันก็จะเห็นผมหงอกอีก แต่ก่อนนี่ย้อมสีดำสีน้ำตาลใช่ไหม ก็เลยรำคาญไง เราไม่มีเวลา ย้อมหงอกมันเลย
แต่นี่ผัดย้อมแบบนั้นแล้วผัดสีดำก็ขึ้นได้ เนาะ เดี๋ยวยายจะเอาสีนี้มั่ง
ถ้าไม่พูดไทยนะ
ให้เป็นมาดามซะเด้อ
ถ้าไม่พูดไทยนะ ไม่รู้ว่าคนไทยนะ จะเหมือน
เป็นคนจีน
ไม่
เบิ่งคือคนจีน
อเมริกา
แม่นบ่เจ้านะ ค่อยเบิ่งเจ้าคือเป็นคนทางจีนน่ะ มีเชื้อสายนะ นั่น
ยายเป็นม้ง
เออ
ผิวได้กับยาย
ขาวมาก
ยายเป็นม้ง เชื้อ
ทำยังไงที่จะไปที่อเมริกา อันนี้ในอ่อนอ่อนอ่อน
เขามีเงินมีทองเนาะ มีเงินมีทอง
น้ำพริกกะปิ
ขออนุญาตถามก่อนนะ ว่าทำไมได้ไป ทำไมได้ไปที่โน่นคะ
เมื่อ 30 ปีก่อนมีแฟนเป็นคนอเมริกัน
โอ้ มีลูกด้วยกันไหมคะ
ในยุคสงครามไหมคุณแม่
ยังลูก
ยังดอก อายุ 60 ปีที่
ต้องไอ้นี่
ปี 92
โอเค
ไม่มีแล้วสงคราม
ไม่มีแล้วเนาะ เบิดแล้วเนาะ
ปี 92
เบิ้ลก็ถามมั่วไปนะคะ
ปี 92 ไม่มี
ค่ะ
ยัง
คุณแม่เลยตัดสินใจไปอยู่ที่นู่นเหรอ
คบกับเขาอยู่นานอยู่
ไหนอันขอน้ำกินหน่อย
คบกับเขานานอยู่
คอแห้งนะ
ก็เขาก็เชิญไปหลายรอบ ตอนที่เป็นเพื่อนกันน่ะ เราไม่ไปเพราะว่า
ก็จะเป็นอะไร
อเมริกาอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่มุมไหนของโลกเหรอ อเมริกาไม่รู้จักหรอก ไม่ค่อยสนใจ ไม่อยากไปหรอก แต่เพราะว่าดวงเราจะได้ไปอยู่ตรงนู้น
ย่าซิ เราไปเก็บผักหวานไหมวันนี้
คนที่อยากไปอยากไปกลับไม่ได้
ไปไหม กินข้าวแล้วก็ไป
ใช่ไหม
ไปปะ
คนที่อยากไปอ่ะ ทำทุกอย่าง เอาเงินเข้าบัญชี ทำสเตทเมนต์
อือฮึ
ขอวีซ่าไม่ผ่าน
ค่ะ
ไอเราจับพลัดจับผลูทำงานอยู่ดีๆ อ๋อ แต่ไปซะงั้น
แล้วก็ไปทีนี้
แต่งงานอยู่กับแฟนได้ 7 ปีก็หย่ากัน
ที่ต่างประเทศนะ
หย่ากันเราก็ทำงานของเราเลี้ยงตัวเองไป เราไม่วุ่นวายอยู่แล้ว เราเคยเป็นอิสระมานาน ใช่ไหม เรา
บอน
มันบ่ได้ให้ค่ะ
ทำงานอยู่โรงแรมห้าดาวมา 15 ปี
ค่ะ
เป็น
บอนเอามาให้
ย่าอาชีดูเฟซบุ๊กจะรู้ว่าแต่ก่อนนี้ทำงานอะไร
มันก็ดูเป็นนะเนาะ
ทำงาน
ทีแรกก็ดูๆ นะ ทำไมย่าอาชีไม่ตอบเรานะ
ย่าอ่านไม่ออก
พอมาเห็นเขาบอกว่าครูจิ๋วมาสอนภาษา ย่าอาชีอ่านไม่
อ่านไม่ได้
อ่านไม่เป็น อ่านหนังสือไม่ออกเหรอฮะ
ตอบตรงๆ เลย
ก็เลยหายงอนย่าอาชี อ๋อ ตายแล้ว เราก็ไปคิดว่าทำไมเขาไม่ตอบ ย่าอาชีเนี่ย อยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปกกอกจะไปพัก เงียบ ย่าชิ จะว่าจะให้จัดการเรื่องรำแก้บน เงียบ โอ๊ย ไม่วะ ไม่ติดต่อแล้ว ก็เลยติดต่อไปทางน้องลุง ส้มนุ่มนิ่ม ส้มแบ้อะไรพวกนั้น
เจ้าบ่ติดต่อพี่จิ๋วเลยว่ะ
ฮะ
เจ้าไม่ติดต่อพี่จิ๋ว
อ๋อ ไม่มีเฟซเขา เพราะว่าคุณติ๋วเขาเพิ่งมา เพิ่งมีช่องเขาเมื่อไม่นานนี้เองใช่ไหม แต่ก่อนเข้ามาก็เห็นคนรุมว่าเขาเนาะ คนเรานี่ FC ลุงพลบางคนนี่ก็เกินไปนะ
เกินจริง
เกินไปนะ เนี่ย ยายจำลองเคยเห็นไหมที่บอกว่า ยายจำลองบอกด้วยนะ บอกป้าแตนด้วยให้ทำอย่างงู้นให้ทำอย่างนี้ เรา
ยายด่า
เราเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะเขียนไป
ยายด่า
ก็ตอบไปเลยนะ ตอบคอมเมนต์ไป นี่ FC เราเป็น FC นะจ๊ะ ทีแรกก็พูดดีๆหน่อยนะ FC นะจ๊ะ ไม่ใช่เมียลุงพล เด้อ
เมียลุงพลก็ยังไม่ได้ไปสั่งลุงพลเลย
เออ ขนาดป้าแตนน่ะ เป็นคนที่ลุงพลเกรงใจที่สุดยังไม่กล้าเลย เราเป็นใคร ให้มีขอบเขต
จ้า
เมื่อวานนี้เรายังไม่กล้าเข้าไปทักลุงพลก่อนเลย เราขอไปทักป้าแตนก่อน ตามมารยาทใช่ไหม
จ้า
ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็ไปทักลุงพลก่อน แต่เราเป็นผู้หญิงถึงแม้ว่าจะแก่ ตามมารยาทเราก็ต้องไปทักฝ่ายเมียเขาก่อนสิ ใช่ไหม ตามมารยาทของคนน่ะ มันดูไม่งามนะ ถ้า
แปลก
เดินผ่านหน้าเมียเข้าไป
8 นาทีบอกทางแก้ว
นาทีแล้ว นาทีแล้ว จ้า
7 แล้ว
ขอจบแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้